ผลนะครับโอ้ย
ท่านนั่นได้จับก็มีแห้งครับ
โอ้ยมีแห้งนะครับผมนี่ บุญวาสนาบ่ค่อยพอนะครับนี่ปลาใหญ่ครับ
ครับสุดยอดครับสุดยอด
พูดนะครับ
ได้ปลาข้าวพร้อม
ปลาข้าวพร้อมครับ
ปลา
แต่ว่าลูกบ้านครับผม
ลูกปลาข้าว
แต่ว่าซื้อใหญ่ครับปลาข้าวแซ่บได้ครับรสนี่ครับ
ครับ ครับแซ่บครับตัวน้อยก็แซ่บ
ซอยจุครับโอ้ย แจ่วสมๆร่องสุดยอดนะครับเนาะ
จังเป็นจังครับ
โอ้ครับผมครับผม ว้ายปลาข้าวครับปลาข้าว
ปลาข้าวอีหลี้
ปลาข้าวโอ ย
บ่ได้เว้าเล่น
ใหญ่ครับปลาข้าวครับพ่อพี่น้อง
สุดยอดครับ
พาเอพาเอ กูบอกมึงแล้วกูนี่หมานปลาข้าวมึงหมานปลาขาวขี่โขม
เออ
ขาพยาธิครับผมแก่ข้าวจากโบกแน่นะครับ
ดีบ่ครับ คักบ่ครับ
รสชาติยังเหมือนเดิมครับ ตับหวานครับ
ตำแจ่วหอมๆครับ
แจ่วพริกผงหอมๆครับ บักแตงบักพริกหน่วยครับผม
ป่วน ป่วน
โอ้ยอยากให้พี่น้องมากินน้ำกันครับ แซ่บครับ
แซ่บครับ สวัสดีครับพี่น้องผู้จออีสานครับมื้อนี้ มากับพานนั่นครับสองคนครับ ทีมงานไปกรุงเทพครับพี่น้อง ตอนนี้เหลือสองคนครับทีมงานมื้อนี้ครับ วัน
แขนอยู่ครับสองคนแขนเลยป่ะครับ
ครับ แขนๆครับวันหยุดครับ อันนั้นกำลังปั้นเงียครับ ตกปลาครับพี่น้อง ลงเบ็ดได้สักพักครับ ยังเงียบอยู่ครับ มื้อนี้ว่าสิหาปลาสอยไปก้อยไปลาบครับ จักสิหมานบ่พี่น้อง
อีสานสิไปหาอยาก
อากาศดีครับ แดดกำลังออกตอนนี้ก็ประมาณ7 โมงเช้าครับ มาหอดแต่เช้าก็ผ่านนั่น
ลูกอีสาน มื้อนี้ละบ่ได้
นะครับ สภาพไม้ครับ
ครูเจาะ
ไม้นี่บ่ได้มาโดนละครับ
สิไปหาอยาก
เห็นว่าปลาสอยเขาครับ ก็เลยลองมาเล่นเบิ่งครับ สิมันคือเจ้าบ่พี่น้อง นะครับรุ่นไปน้ำกันครับ ตามไปน้ำกันเรื่อยๆครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง เมื่อที่ละครับ พอเพิ่นใส่เบ็ดเผือกบ่ครับ
เบ็ดเผือกครับเบ็ดเผือกครับ
โอ้ได้ปลาใหญ่ครับพี่น้อง
เงือปลาเข็งครับเงือปลาเข็งโอ้สอนนะเพิ่นนะครับ
ปลาตองก่าย โอ้ใส่4-5 โลพุ่นนี่ครับ
นี่แหละครับวิถีชาวประมงครับผม
โอ้สุดยอดครับ
ให้ผมบายนะครับพ่อให้คุณพ่อให้ผมบายนะครับโอ้ย
นี่ครับ
ตัวเน่าเกียบตามผลนะครับโอ้ย
ท่านนั่นได้จับก็มีแห้งครับ
โอ้ยมีแห้งนะครับผมนี่ บุญวาสนาบ่ค่อยพอนะครับนี่ปลาใหญ่ครับ
ครับสุดยอดครับสุดยอด
พูดนะครับ
ของเพิ่นนะครับมันของเจ้าของนะครับนี่
โอ้ยดีใจนะเพิ่นอยู่ครับผมโอ้ห่อนะครับเนาะโอ้
ครับดีใจน้ำเพิ่นครับโอ้สุดยอดครับ
ยครับให้พอแล้วมันหมานะครับมือรุ่นนี่ตัวใหญ่กว่านี้ครับผม
ครับ ครับครับ
โอ้ครับผม
ครับปลาครับ สุดยอดครับ ได้ปลาข้าวพร้อม
ปลาข้าวครับ
ปาด
แต่ว่าลูกบ้านครับผม
ลูกปลาข้าว
แต่ว่าซื้อใหญ่ครับปลาข้าวแซ่บได้ครับรสเด็ดครับ
ครับ ครับแซ่บครับตัวน้อยก็แซ่บ
ซอยจุครับโอ้ย แจ่วสมๆร่องสุดยอดนะครับเนาะ
จังเป็นจังครับ
โอ้ครับผมครับผม
หมานครับ อ๊บอ๊บเอาละครับผ่านนานมาแล้ว
ครับ นี่แน่
คือบ่นอบัน
มิดแบบแพ้ครับญาติปากขาดอยู่ครับ เกมแรกสิมาบ่ครับลุ้นน้ำกันครับผม เฮ้ยบิดแถวว่าหมอ มันท้องแห่งดากกูนี่มันออกกูบัน
ดึงแบบนี้
มาบ่ครับ มิดครับมิด สงสัยมันแลนหาเบ็ดครับฮึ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 บ
คือว่าครับ
คืออยู่ด้วยครับ ว้า
โอ้มาแล้วครับแต้มแรก
ว เบิร์ครับไปครับ
ปลายังครับนี่
ปลาคุล่ามครับ
คุยล่ามครับอ้าวแต้มแรกครับ
คุล่ามครับคุล่าม
แต้มแรกแห่นหมาครับพี่น้อง
แต่แรกแค่หมาเนี่ยเอิดมูลมากครับผม
ครับผม
ครับผม สุดยอด
กินข้าวนำกันครับพี่น้อง
ทุรสบ่มีบ่ครับ
ชูรสอยู่ใน นั่นครับ
โอ้ยใส่เบิดปุกอยู่บ่ครับ
อยู่ในปุกครับ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับแจ่วเปียวคมครับ
เมื่อนี้ กินอาหารสิงโตได้ครับเมื่อนี้
โอ้ย ครับครับครับ โอ้ย
ลาบง่วงพริกแกงครับใส่
บักว่าแมนครับบักพริกผงครับมันแดงหลายครับมันเผ็ดนะครับและแดงเก่งสิครับ
เห็นบ่
แต่ว่าพริกผงคือมันน้ำครับ
แซ่บได้ครับ
โอ้
โอ้ทั้งคนเอาเลย
ครบเลยหัวหน้าครบได้มา สดๆครับพ่อพี่น้องครับ กินทำบรรยากาศนะครับลมวีวีครับผมอยู่เซ่นะครับเมื่อนี้โอ้ยเบิกตับหวานครับ ตับหวานครับผมไม่ครับ กินหอดพานเอครับแต่ว่าจะกินเพื่อเพื่อนจะค่ำสองค่ำแล้วครับผม นานหน่อยนะครับตรงนี้ไงครับจะหอดท้องครับผม โอ้ยโอ้ย เอาจะค่ำบ่ครับโซ่บ่ครับโอ้ยบ่ครับพัดได้เปียกเหล่ามันได้ข้าว
ลองมั้งครับลองมั้งกันนะ ข้าวอยู่ป่ะครับ
ต้องเปียกเหล่ากันนะครับเดี๋ยวข้าวอะไรครับ
อันนั้นข้าวอีกแล้วครับ
ข้าวอีกแล้วครับ ตามกลางบรรยากาศนะครับผม ผักครับบักเขือบักพริกครับผม ขาพยาธิครับผมแก่ข้าวจากโบกแน่นะครับ
ดีบ่ครับ คักบ่ครับ
รสชาติยังเหมือนเดิมครับ ตับหวานครับ
ตำแจ่วหอมๆครับ
แจ่วพริกผงหอมๆครับ บักแตงบักพริกหน่วยครับผม
ป่วน ป่วน
โอ้ยอยากให้พี่น้องมากินน้ำกันครับ แซ่บครับ
แซ่บครับ คัก
นี่แหละดอกบัว
นั่น
ไอ้คมไอ้คม เป็นหนึ่งก่อนวันขาดมันเดียวเนี่ย ไงวะ
นี่
เฮ้ย นี่หวดเครื่องปรุงครับ
หอม
มันบ่ได้กินพริกผงไง ดีเขาครับ เนี่ยครับผมกินอย่างเดียวครับ ผมเมาพริกแกงแล้ว
เอาคือกันครับ คลองกันบอกว่า
โมโหแล้ววะ โอ้ใสสวยใสสวยครับ
มันนั่งหนักครับมันปลาข้าวครับ
มึงคักบอยเลยปลาข้าวต้องรวย
หมุนขางมากเลยครับนี่
ปลาข้าวขี่ขม
โอ้
สองปลาทู
โตครับพี่น้อง
อย่างวะ
สองเลยครับ
โอ้โห
สุดยอดครับ
ปลาทูครับปลาทู
แต่ว่าลูกมันครับพี่น้อง <laughs> มันยังหมูครับพี่น้อง
โอ้ ยพี่น้องพี่น้อง
ปลายังครับ
พี่น้องครับ ว้ายปลาข้าวครับปลาข้าว
ปลาข้าวอีหลี
ปลาข้าวครับโอ้ย
บ่ได้ว่าเล่น
ใหญ่ครับปลาข้าวครับพ่อพี่น้อง
โอ้ยสุดยอดครับ
พาเดพาเด กูบอกมึงแล้วกูนี่หมานปลาข้าวมึงหมานปลาขาวขี่ขม
<laughs>
อู้
สุดยอดพี่น้อง
โอ้ยครับครับ
จัง มันมาจังไดวะ
<laughs> โอ้ยมันหมาเนาะ
โอ้ย
มันได้กินเหล้าขาวเนาะ
ผ่านนั่นมาอีกแล้วครับ โอ้ยเอาละเว้ย
เดี๋ยวเนี่ยตักเดี๋ยวเนี่ยตักหมอ
น่าตักวะ
ครับ
<laughs> ว่าข้าวอยู่บ่ครับพี่น้อง มากเลยครับมึงหัน
มิดครับ
ครับมิด
ไหนปลาขาวขี่ขมไหมแฟน
ขี่ของแห้งแซ่บพี่น้องผมขมแล้วผมมัก
ว้ายปลาคุลามปลาสร้อยโอ้ย
โอ้ เอา คุยล่ามคุยล่าม
คุลามใหญ่ครับคุลามใหญ่ มันมักไปหน่อยหมอ
ตัวนะครับ ครับ ปลาสอยน้อยพี่น้อง สวยงาม
งามตามท้องเรื่อง
คุณครับพี่น้องผ่านนั่นอยู่ฟังคุณครับ ให้ควบคุมสองขั้นครับเอาวัน ดึงหนาวเรื่องตึงตั้งครับ
สองขั้นกับคักแล้วครับเมื่อนี้
ครับ
กูก็ไหนมาครับ
ทีมงานอยู่ฟังหุ่นหลายคนครับ พี่น้องครับ กินพร้อมกันครับหลังนี่สามครับหลังนี่ตัวหนึ่ง
โอ้
โอ้
ย
ผ่านนั่นตัวใหญ่กว่าครับ
ปลาสอยไงครับ เอบางทีมงานกูที่ละเออยากมาบานมาหมอ
สุดยอด
บังบังเออ
สุดยอดเลยครับ
โอ้คักครับคักคัก
จางเป็นจางครับพี่น้อง ผ่านนั่นสิเอาอีกแล้วครับ ครับ อยู่วะเนาะพี่น้อง ปลาสอยครับช่วงนี้ปลาสอย ตัวน้อยแน่ใหญ่แน่ครับ กำลังเข่า สะสมแต้มไปพี่น้อง อากาศดีครับมองนี้ร่มรื่นครับ ห่มเบิดมือครับ นี่โตป่ะครับผ้านั่น
นี่ครับผม
โอ้ได้โตครับ
ปลากระไทยครับ ไทยครับ
ลูกมันครับ
มันครับ เอาครับ
เอาครับสะสมคะแนนครับสะสมแต้มไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
ครับปลา คนนี้กำลังนำมา
ตอนนี้ก็สีเที่ยงแล้วพี่น้องใกล้เที่ยงแล้ว ทยอยเก็บเบ็ดแล้วครับ เหลือสองหลัง ปลากินกัน
เอ๊บตัวบางไงมันถึงย่ามเดี๋ยววะ
โอ้ใสสวยครับ ใสสวยพี่น้อง
ว่าต้องเฮ็ดหลุดบ่วะ
ปลาสอยไงครับ สวยงาม ตรงท้ายแหกหมาน
โอ้ยพ่อพี่น้องสิแม่แต่งกินแล้วครับบานี่ หิวเขาวแล้วได้บานี่
สรุปผลงานครับ
สรุปผลงานครับ โอ้สดๆนะครับ
โอ้ ในหลายเติบครับพี่น้องโอ้ปลาข้าวใหญ่บ่ครับ
ครับผม
สุดยอดเลยครับ
ไปใส่กับพี่ตัวใหญ่ครับสดดีครับสดดีอยู่
ปลาสวยงามครับ ไปครับมันสิตายก่อนพี่น้อง
ไปครับไปครับแตงกินครับ